ระยะนี้ไม่น่าพลาดนะสำหรับน้องทีนะ อยู่ที่ว่าจะติดหรือว่าจะ โดนยังไงโอ้โหแล้วกดสเต็มไปเลยครับผมนะใบนี้เอาครับ เรามาดูครับผมในไม้ต่อไปครับทีมของบางแนนจะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับโดยพี่จักรสิงห์บุรีครับ ที่มาคู่กับน้องทีสุโขทัยในวันนี้นะ เอาครับเรามาดูครับลูกนี้เข้ามุมมา ลูกนี้เจาะขึ้นมา ตึบ โอ้โห ใบนี้ขึ้นมาเปิดโซนได้ดีครับผมนะห่างจากแก่นประมาณศอกกว่าๆยังถือว่าอยู่ในโซนที่เข้าเปลี่ยนและยังตีได้ครับผม เอาครับเรามาดูครับผมสำหรับสมชายหยินมิลาบลูกนี้ เจาะขึ้นมา ตึบลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีแล้วติดแก่นเลยฮะ สมชายหยินมีลาบฮะ เอาครับเรามาดูผมลูกนี้ครับทางด้านน้องทีรัชตะคำดีทีสุโขทัย ลูกนี้ตีโดนรับ1ตีติดรับ2ระยะนี้ไม่น่าพลาดนะสำหรับน้องทีนะ อยู่ที่ว่าจะติดหรือว่าจะ โดนยังไงโอ้โหแล้วกดสเต็มไปเลยครับผมนะใบนี้ โอ้โหกดสเต็มดอกเลยครับแล้วเก็บ2แต้มในสนามไปได้ โอ้โหดูฮะ2แต้มในสนามครับผมพี่สมชายหยินมิลาบไม่สนใจ drop ขึ้นมาคุมโซนใหม่อีก1ลูก แล้วลูกนี้ก็ขึ้นอยู่คุมโซนได้ดีด้วยฮะ ระวังนะครับสนามแบบนี้ฮะขึ้นใกล้ติดใกล้ขึ้นไกลติดไกลนะฮะ โอ้โหน้องเทียบ มือสไนของทางด้านทีมบางแนนไปที่วงอีกแล้วตีโดนรับ2ตีติดรับ3ครับ จบขึ้นมาแล้วใส่คาไปอีก1ลูกบอกแล้วครับผมสนามแบบนี้ฮะอยู่ใกล้ติดใกล้อยู่ไกลติดไกลเลือกเอาเลยฮะว่าอยากจะโดนติดใกล้หรือติดไกลก็ขึ้นเอาเองนะครับผมนะ โอ้โห เอาครับเรามาดูว่าพี่สมชายหยินมิลาบ จะเหนียวขนาดไหนครับตึบแล้วลูกนี้สมชายจะพิงครับผมโอ้โห โคตรเหนียวครับผม บอกเลยว่าทีรัชตะคำดีเจอพิงลูกนี้ไปก็มีปวดหัวเหมือนกันนะฮะ โอ้โหครับ เอาครับเรามาดูครับน้องทีเข้าวงมา ลูกนี้ตีโดนโอ้โหแต่มันต้องกระจายออกหมดนะ ยกขึ้นมาแล้วตีกันโอ้โห ทีลูกนี้ครับตีกะเหลี่ยมครับผม ดูครับตีเหลี่ยมแล้วออกไปแบบเพียวๆเลยนะปึ้ง อุ้ย ยังแม่นทุกคน โอ้โหพี่แก๊ปนครครับลูกนี้เข้าวงมา จบมาครับตึบ โอ้โหก็เหนียวอยู่เหมือนกันนะครับ ทางด้านทีมของประธานถูนี่ถือว่าเหนียวมาก นะ เอาครับลองมาดูครับผมลองมาดูครับพี่จักร จะตีตามน้องทีทันหรือเปล่าตีโดนรับ3ตีติดรับ4เข้ามาลูกนี้ จบไปดิปัง บอกได้เลยว่าไล่หมดนะฮะ ไล่หมดครับ ปัง เขาเรียกว่าเปิดเป็นศอกที่เหลือใส่ สับศอกหมดครับผมนะ เปิดมาลูกเดียวครับผมเป็นโอ้โหแล้วพี่แก๊ปมาพลาดลูกนี้ฮะ เสีย3แต้มในสนามอยู่แล้วลูกนี้ drop ขึ้นมาต่ำอีก งานจะงอกครับผม โอ้โห3แต้มครับในสนามตอนนี้ เอาครับเรามาดูฮะ ลูกนี้พี่จักรเข้าวงมา drop ครับ ตึบโอ้โห4แต้มในไม้นี้สกอร์เลื่อนเป็น9เลยเนี่ย